สวัสดีครับร้านช่างเมย์กุญแจนะครับวันนี้เรามาทำกุญแจ Kawasaki Z900 นะครับ วันนี้รถลูกค้าโดนขโมยไปนะครับกุญแจหายหมดเราโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองสตาร์ทกันดูครับว่าติดไหม รุ่นนี้เป็นระบบกุญแจ Immobilizer นะครับสังเกตจะมีไฟกระพริบสีแดงๆที่หน้าปัด นะครับ เขาเรียกว่าไฟ Immobilizer นะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูครับเสียบกุญแจ on โอเคครับเสียงปั๊มติ๊กทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูครับว่าติดไหม โอเค ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับสนใจติดต่อทำกุญแจ รุ่นไหนติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับร้านช่างเมย์กุญแจกระบี่ครับผมขอบคุณมากครับ